ใบแรกของอำเภอ จะให้น้องๆแล้วก็บรรดากองเชียร์ครับตรวจสอบภาชนะที่จะบรรจุสลากครับ เป็นภาชนะ ทึบแสง ไม่สามารถรู้ได้นะครับว่าจะได้แบบไหน อ้าวพอครับพอเอาเดินมาเดินมาให้น้องเขาส่องดู อ้าว มีอะไรซ่อนไว้นะครับคว่ำเลยนะครับไม่มีอะไรฉลากอะไรหมดเลยเอาต่อไป จะเป็นการบรรจุ ฉลาก ลงไปตามที่ท่านประธานได้แจ้ง ใบแดง จำนวน54ใบแยกเป็นทหารบกผลัดที่1จำนวน9ใบ บรรจุลงไปแล้วนะครับ ทหารบกผลัดที่2จำนวน37ใบ ทหารอากาศจำนวน2ใบ และลำดับสุดท้ายของฉลากแดงทหารเรือจำนวน6ใบ ต่อไปเจ้าหน้าที่จะได้บรรจุฉลากดำ ทั้งสิ้น114ใบ ครับรวมเท่าไหร่รวมกันเองนะครับคิดคำนวณกันเอง ต่อไปเจ้าหน้าที่จะทำการเขย่าให้สลากค้าข้าวกันไป ทหารเอาให้ประจำตัวแทนขอให้โดน ขอให้ได้ขอให้โดน น้องๆพร้อมยังครับ พร้อมยังครับ ขณะนี้เวลาผมเอาตามนี้นะครับ 16:40 น.เป็นเวลาจะพร้อมแล้วจะทำการ จับสลากนับบัดนี้
ลำดับที่1นะครับ น้องๆที่อยู่ตำบลโคกเพชรพัฒนา นะครับจะเป็นตำบลแรกที่จับสลากในวันนี้ ขอให้น้องๆตั้งใจฟังนะครับเริ่มเลยนะครับ285กิตพงศ์ จับ295วุฒิชัยรอบ
จูมือขึ้นครับจูมือขึ้นจะได้รู้ว่าไม่ได้มีอะไรติดเข้าไป ใบแรกของอำเภอ ครับ
295 สมชัยจับ 297 วรฤทธิ์รอ
จับแล้วส่งให้เจ้าหน้าที่แล้วก็ชูมือไว้ครับชูมือไว้ เอาไปใบเดียว ท่านประธานบอกว่าเท่าไหร่นะครับ2-1ตอนแรก ทหารบกผลัดที่2ส่งกทบ16
ทหารบกผลัดที่2ส่งกทบ16 297 วรฤทธิ์จับ 300 วมินทร์รอ
ใส่เสื้อทหารมาซะด้วย อันนี้ทหารไทยเหรอ ดำ
ดำ 303 วีรยุทธ์จับ 305 กิติศักดิ์รอ
ดำ
ดำ 305 กิติศักดิ์จับ 306 วิชยารอ
เปลี่ยนมาล้วงมือซ้ายครับเปลี่ยนจากขวามาเป็นมือซ้าย เปลี่ยนทางไหนก็ไม่รอด ดำ
ดำ 306 วิชยาจับ 310 ณัฐพงศ์รอ
ยิ้มหน่อยน้องยิ้มหน่อยอย่าทำหน้าทำตาแบบนั้นยิ้มหน่อยยิ้มนิดนึง ดำ
ดำ 310 ณัฐพงศ์จับ 312 พยาวัฒน์รอ
เอาไว้คนท้ายๆได้ลุ้นครับเขาบอก ทหารบกผลัดที่2ส่งกองบัญชาการกองทัพไทย
ทหารบกผลัดที่2ส่งวกกองทัพไทย